สวัสดีค่ะทุกคน Happy Easter Day นะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่ 4 เมษายนนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมานะคะ ถ้าทุกคนได้ดูข่าวนะคะ กรุงวอชิงตันนะคะ DC นะคะ มีการล็อกดาวน์นะคะ เพราะว่าเกิดเหตุคนร้ายนะคะ พยายามโจมตีนะคะ อาคารรัฐสภานะคะ โดยที่คนร้ายนะคะ พยายามขับรถพุ่งชนนะคะ แต่ก็ไปชนกับเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยนะคะทำให้นะคะตำรวจเสียชีวิต1นายนะคะ แล้วก็ได้รับบาดเจ็บกันหลายคนเลยนะคะ แล้วก็ทางเจ้าหน้าที่นะคะ ก็ได้นำผู้บาดเจ็บนะคะ ส่งโรงพยาบาลนะคะ คือคนร้ายนะคะ พยายามขับรถพุ่งชนนะคะตำรวจ2นายนะคะ ที่รักษาความปลอดภัยนะคะ ในเขตรัฐสภานะคะ คนร้ายนะคะมีอาวุธก็คืออยู่ในมือนะคะ คือมีด1เล่มนะคะ ดังนั้นตำรวจก็ได้ยิงตอบโต้นะคะทำให้คนร้ายนะคะเสียชีวิตนะคะ ในช่วงโควิดนะคะ เกิดเหตุการณ์วุ่นวายขึ้นเยอะแยะมากมายนะคะ ทางอเมริกาเองนะคะ แล้วก็ประเทศอื่นๆด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกคนไปไหนมาไหน ก็รักษา สุขภาพนะคะ แล้วก็ขอให้ปลอดภัยกันทุกคนนะคะ แล้วก็เรามาเข้าในช่วงอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ในช่วงวันพุธที่ผ่านมานะคะ ทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ก็มีการประกาศเกี่ยวกับบิลตัวใหม่นะคะ คือ Infrastructure Bill นะคะ หรือ Infrastructure Package นะคะ ก็จะเป็นแพ็กเกจเกี่ยวกับพวกงานแล้วก็เศรษฐกิจนะคะ ซึ่งแพ็กเกจตัวนี้นะคะ ก็จะ เป็นเกี่ยวกับการลงทุนขั้นพื้นฐานนะคะ เช่นพวกเกี่ยวกับ ถนนนะคะ พวกการขนส่ง การประปาสะพาน การไฟฟ้า ซึ่งก็ เกี่ยวกับโครงการขั้นพื้นฐานนะคะ การก่อสร้างอะไรพวกนี้นะคะ มีมูลค่าถึง 2.2 trillion นะคะ จริงๆแล้วนะบิลตัวนี้นะมันมีมูลค่าประมาณ 3-4 trillion นะคะ ก็เขาแบ่งเป็น2ส่วนนะคะ โครงการนี้นะคะก็จุดมุ่งหมายของเขาคือทำให้สหรัฐอเมริกานะคะ มีการเติบโตทางเศรษฐกิจดีขึ้นนะคะ ถ้าเกิดผ่านนะคะทุกคน ซึ่งโครงการนี้นะคะก็เงินสนับสนุนก็จะมาจากนะคะการปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลนะคะ จากอัตรา 21% เป็น 28% นะคะ ซึ่งวันเคยพูดไว้ในวิดีโอก่อนๆนะคะ แพ็กเกจตัวนี้นะคะก็ยังจะนำไปใช้ในการเปลี่ยนแปลงนะคะ สภาพภูมิอากาศนะคะ ตอนนี้นะคะภูมิอากาศแบบเกี่ยวกับพวกโลกร้อนอะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงนะคะ ถ้าแพ็กเกจตัวนี้ผ่านนะคะ ก็มีแผนจะนำไป ใช้เกี่ยวกับดูแลผู้สูงอายุด้วยนะคะ ก็ถือว่าดีเหมือนกันนะคะ เป็นแพ็กเกจที่ค่อนข้างจะใหญ่นะคะสำหรับ ในยุคของประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ส่วนเงินเยียวยารอบที่ 4 หรือเงินช่วยเหลือรอบที่ 4 นะคะ ที่มีการพูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะคะ มีโอกาสเป็นไปได้กี่เปอร์เซ็นต์นะคะ อันนี้สำหรับความคิดเห็นของวันนะคะ วันคิดว่าน่าจะมีนะคะ แต่วันก็ไม่อยากพูดให้ทุกคนแบบมีความหวังเยอะนะคะ แต่เป็นความคิดของวันเองนะคะ คือ1นะคะ ในสมัยทรัมป์เขาเป็นประธานาธิบดีใช่ไหม เขาผ่านเงินช่วยเหลือนะคะ มาแล้ว2รอบนะคะ ก็คือรอบที่ 1 1,200 เหรียญนะคะ บิลตัวนี้ก็แพงเหมือนกันนะคะ อยู่ประมาณ 2.2 trillion นะคะ ที่วันจำไม่ผิดนะคะ แล้วก็รอบที่ 2 ก็คือ 600 เหรียญนะคะ ซึ่งทรัมป์นะคะเขาผ่านเงินเยียวยามา 2 รอบนะคะ ทีนี้มาพูดถึงตอนนี้โจไบเดนนะคะ จะผ่านเงินช่วยเหลือ รอบต่อไปไหมนะคะ ซึ่งในยุคของโจไบเดนนะคะเพิ่งจะผ่านเงินช่วยเหลือ ตัวแรกรอบแรกก็คือเงินช่วยเหลือรอบที่ 3 1,400 เหรียญนะคะ ที่เราได้กันอยู่ตอนนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะวันคิดว่านะคะโจไบเดนเขาคงไม่ผ่านเฉพาะเงินเยียวยาในยุคของเขาแค่รอบเดียว วันคิดว่าแกน่าจะผ่านอีกรอบหนึ่ง มันน่าจะมีเงิน stimuluscheck อีกรอบหนึ่งนะคะ ในยุคของโจไบเดนนะคะ ที่วันพูดอย่างนี้ก็คือวันเห็นของทรัมป์นะคะเขาผ่านมาแล้วสองรอบใช่ไหม1,200 เหรียญแล้วก็ 600 เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นในยุคไบเดนเนี่ยนะคะเขาก็น่าจะผ่านเหมือนกันนะคะ รอบแรกก็คือ 1,000 ตัวแรกที่เขาเซ็นก็คือ 1,400 เหรียญที่มีมูลค่าถึง 1.9 trillion นะคะ แล้วก็รอบที่2เนี่ยมันคิดว่ามันน่าจะมีหลังจากรอบเงินช่วยเหลือรอบที่3นี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะทุกคนคิดว่านะคะวันคิดว่าโจไบเดนเขาน่าจะมีเงินช่วยเหลือออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ที่เห็นเขาพูดกันอยู่นะคะ ตอนนี้ก็มีอยู่2แบบนะคะก็คือนะคะ เงิน stimuluscheck รอบที่ 4 นี่จะเป็น 2,000 เหรียญ ต่อคนต่อเดือนนะคะ แล้วก็เป็นทุกเดือนนะคะ จนกว่าโควิดจะจบนะคะ แล้วก็อันที่2นี่ก็คือ 2,000 เหรียญต่อครั้งคือครั้งเดียว แล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็น 1,000 เหรียญต่อเดือน เป็นเวลา 1 ปีจนกว่าโควิดจะจบนะคะ คือก็มีอยู่สองอย่างนะคะ ที่เขาพูดถึงกันอยู่ตอนนี้นะคะ วันก็แต่ตัวมันนะมันคิดว่ามันน่าจะมีนะคะ เพราะว่าเขามีเสียงข้างมากอยู่แล้วนะคะ คือเท่าที่วันดูข่าวนะคะ ที่เขาพูดกันในเงินช่วยเหลือรอบที่4เนี่ยนะคะ คือเงินไม่ต่ำกว่า 2,000 เหรียญนะคะ ต่อคนนะคะ ก็ไม่ต่ำกว่านั้นเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนะวันคิดว่ามันน่าจะมีรอบอีกรอบหนึ่งนะคะ เงิน stimuluscheck หรือเงินช่วยเหลือเนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็เราก็มาดูกันนะคะ วันดูข่าวนะคะ วันก่อนนี้นะคะ ทาง Nancy Pelosi นะคะ แกบอกว่าอยากให้เงินช่วยเหลือรอบต่อไปนะคะ ผ่านในเดือนกรกฎาคมนะคะ ซึ่งจะเป็นเดือนสำคัญของทางอเมริกาก็คือ 4 of July นะคะ เขาอยากให้มีเงินเยียวยารอบต่อไปเนี่ยผ่านในเดือนนั้นนะคะ แต่อย่างไรก็ตามอย่าลืมนะคะว่า เดโมแครตนะคะสามารถจะผ่านได้โดยไม่ต้องได้รับการสนับสนุนจากอีกฝ่ายหนึ่งนะคะ คือไม่ต้องมีการเจรจากับริพับลิกันเลยนะคะ เพราะว่าเขาถือเสียงข้างมากอยู่แล้วนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันนะคะว่าจะเป็นยังไงต่อไปนะคะ ส่วนเงินช่วยเหลือรอบ 1,400 เหรียญรอบที่ 3 นะคะ คนส่วนใหญ่นะคะได้รับกันแล้วนะคะ แต่ก็ยังมีอีกหลายๆคนนะคะที่ยังไม่ได้รับนะคะ อาทิตย์หน้านะคะคือประมาณวันพุธที่ 7 นะคะเมษายนนะคะ ทาง IRS นะคะก็จะมีการแจกจ่ายเงิน 1,400 เหรียญออกมาอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะได้รับกันนะคะ แล้วก็ใครที่ยังไม่ได้นะคะ ก็ขอให้ได้นะคะ แล้วก็ เรามาดูว่าเงินจะมีเงิน stimuluscheck รอบที่ 4 หรือเปล่านะคะ คนที่ยังไม่ได้เงิน stimuluscheck รอบที่ 3 นะคะ อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ วันคิดว่าก็คงได้นะคะ อาจจะได้ช้านิดนึงนะคะ ทาง IRS นะคะเขาก็จะส่งเงินแต่ละระลอกละลอกนะคะ ใน ทุกวันพุธนะคะ คือถ้าทุกคนจำได้นะคะ หลังจากที่ประธานาธิบดีโจไบเดนนะคะ ได้เซ็นออกมาเป็นกฎหมายนะคะ เขาก็เริ่มแจกจ่ายเงิน stimuluscheck นะคะ ในระลอกแรกนี่ก็คือวันพุธนะคะ วันพุธที่ 17 มีนาคมนะคะระลอก 2 ก็คือเป็นวันพุธที่ 24 มีนาคมนะคะ แล้วก็ครั้งที่ 3 นี่ก็คือวันที่ 31 มีนาคมที่ผ่านมานะคะ แล้วก็ครั้งที่ 4 นี่น่าจะเป็นวัน พุธที่ 7 เมษายนนะคะ ก็ยังไงก็ขอให้ทุกคนนะคะที่ยังไม่ได้รับนะคะ ก็ขอให้ได้รับนะคะ แต่ก็อย่าลืมนะคะเช็คในเมลด้วยนะคะ เผื่อมาแบบ paper check หรือแบบ debit card นะคะ อย่าละเลยนะคะ เช็คดีๆนะคะ เดี๋ยวจะไปทิ้งเงิน stimuluscheck หรือเงินช่วยเหลือในรอบนี้นะคะ 1,400 เหรียญนะคะ ยังไงนะคะก็ขอให้นะคะทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ ก็ โชคดีกันทุกคนนะคะ อินเทอร์เน็ตบ้านวันนะคะ แย่มากเลยนะคะ ตอนนี้เขาบอกว่าเขามีการปรับปรุงอยู่ตอนนี้นะคะ ในเขตพื้นที่ที่วันอยู่นะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพนะคะ โชคดีกันทุกคนค่ะ คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย